สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะเพลาลอยเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะฮะเหมือนเดิมครับเอ็นหันต้องเห็นเพลาลอยแน่นอนนะครับใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับอันเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ๆหลายๆท่านนะตอนนี้กำลังหากันอยู่นะฮะ Revo สองจุดแปด J Plus ครับตัวรถปี สองพันยี่สิบ สีเทานะฮะเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนอ่ะรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะถ้าเกิดรถพวกนี้แน่นอนครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูจากที่โน่นดูจากที่นี่ดูจากที่นั่นหรือดูจากไหนก็แล้วแต่ เราจบที่สุดแล้ว จบคือจบครับ ไม่เจ็บไม่บานปลายไม่เก็บเพิ่มนั่นคือราคารถอย่างเดียวที่คุณลูกค้าต้องเสียไปและภายในเดือนมกราคมนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนสำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยครับไม่ได้บาทเดียวแต่สำหรับคนที่ไม่มีเครดิตดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นเองคราวนี้ครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยมันเป็นตัวโฉม J Plus ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะเราได้มีการแปลงเป็นตัวหน้าหมูป่านะครับหรือว่าเป็นตัวโฉม Entry แล้วเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกกระจังหน้าเขี้ยวคิ้วเรียบร้อยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดถามว่าเราเอาของเดิมไปสับเองหรือเราเอาของเดิมไปเปลี่ยนเองเสียเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูกันในตามพวกแบบในกลุ่มรีวงรีโวอะไรพวกนี้เนี่ยบางที่เขาคิดเป็นชิ้นนะฮะพี่ๆครับบางที่เขาคิดเป็นชิ้นนะแต่ตรงนี้คือได้หมดเลยแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร ก็จะเป็นตัว หนึ่ง จี ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับควบด้วยเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะฮะสำหรับตัวเครื่องเนี่ยเดิมเลยนะฮะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับคุณลูกค้าใหม่เช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้คือต้องทำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดหรือว่าแบบไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องทำให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับสวยมากนะฮะตัวสีนี้เป็นสีที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็จะอยู่ไม่นานด้วยเพราะนั้นใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับการหน้าแก้มข้างนะครับตัวตะเข็บต่างๆอาร์คฝากระโปรงโตโยต้านะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะฉนวนกันความร้อนแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านหัวครับหรือว่า body ด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยคันนี้เราใส่เป็นงานของ ฮอปเลสซิ่งนะครับก็จะเป็นตัวเวลนะฮะของงานฮอปเลสซิ่งนะครับข้างหน้าเป็นตัวเก้าครึ่งรัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะฮะข้างหน้าเนี่ยโอ้โหทรงนี้วัยรุ่นจัดเต็มนะฮะวัยรุ่นสร้างตัววัยรุ่นรถคอกนะครับสองนิ้วสอดนะฮะใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะครับส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับแล้วก็มือเปิดซ้ายขวากับตัวเบ้ารองมือก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะคิ้วกันสาดมีแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวไฮไลท์หนึ่งอย่างครับนั่นคือในเรื่องตัวข้อ หัวเลดทั้งอันนะครับหัวเลดทั้งอันเลยนะฮะแซมเลดอย่างทองแท้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอกหลังแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปิดไปติดตั้งเองเนี่ยหรือว่าซื้อใส่เองเนี่ยหรือว่าเอาไปขึ้นอ่าเอาตัวพวกแบบยกใส่เองเนี่ยเสียเท่าไหร่ค่าแรงเสียเท่าไหร่ค่าคอกเสียเท่าไหร่ค่าจดทะเบียนลงเล่มอีกเสียเท่าไหร่ อันเก็บเพิ่มไหมครับเนี่ย อันไม่ได้เก็บเพิ่มเลยนะ อันให้แบบนี้ก็คือแบบนี้นะครับ เพราะนั้นคุ้มนะฮะสำหรับในส่วนของตัวล้อหลังครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล้อกระทะผ่าขอบสิบห้านะฮะเป็นกระทะของ ที ซี พี วาย นะครับแล้วก็ตัวเพลาก็จะเป็น ที ซี พี วาย ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรามีการปรับเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆในส่วนของตัวกระทะแบบนี้หลายคนชอบหลายคนถูกใจกันเยอะนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวพวกแบบเพลาซากเนี่ยมันจะเป็นกระทะปั๊มโรงงานนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตัวทาง เอ็ม ดี กันเยอะหรือว่าเป็นพวกแบบของ ที ซี พี วาย หรือว่าแบบของพวกแบบโปรอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับส่วนกับตัวด้านท้ายครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไฟเบรกทั้งสามนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะตัวล็อกฝาท้ายมีให้นะครับก็จะเป็นตัวเลสนะฮะเหล็กชงเหล็กฉากอะไรพวกนี้เรามีการเก็บงานรายละเอียดให้กับผู้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระบะมีการดามบนแล้วมีการดามร่างแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ย อาจจะเป็นโช้คฝั่งละสามตัวนะฮะไพศาลการยางนะครับใครเคยติดตั้งหรือว่าใครเคยออกจากร้านพี่คนนี้นะฮะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวแหนบนะฮะจัดทรงแหนบสวยนะครับตรงเต็งเป็นบูทเหล็กนะฮะโช้คไขว้ฝั่งละสามตัวนะฮะเสื้อเพาตัวเสื้อเบลอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าครบหมดแล้วฮะเราจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรับรองให้ เพราะนั้นไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับนี่คือตัวรถอีกรุ่นหนึ่งในส่วนของประเภทเพลาลอยที่จบ ที่สุดและเป็นตัวรถปีใหม่ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัว แอร์แบ็ก นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน แอร์แบ็ก นะฮะเครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับสามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธนะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะครับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นแบบห้า speed ตัวปุ่มด้านล่างนี้เป็นตัวเปิดตัดหมอกนะครับพี่ๆครับแล้วก็ตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode กุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะสำรองจะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดากระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะครับมองข้างแล้วพับกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับตัวเบาะเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวโฉม J Plus เนี่ยจะเป็นตัวเบาะแบบนี้นะครับนั่นคือห้าสิบต่อห้าสิบแล้วก็มีเป็นตัวที่พักแขนตรงกลางแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉม Entry จะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบแล้วก็จะไม่มีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับสำหรับในส่วนตัวเลขไมล์ครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นโลนะฮะรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แปดหมื่นโลสภาพสวยมากเลยนะฮะแล้วรถก็มีการอ่า cleaning ทั้งหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วบอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับผม โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในช่วงใกล้จะถึงกลางเดือนมกราคมแบบนี้นะครับใครเห็นตัวรถรุ่นนี้แล้วหรือว่ามีการ on air ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะไม่ว่าพี่จะซื้อสดหรือว่าพี่ๆทุกท่านจะจัดไฟแนนซ์ตรงนี้รถพร้อมให้เป็นเจ้าของทันทีนะครับแต่ตรงนี้มันขึ้นอยู่ว่าใครมาก่อนแค่นั้นเองนะฮะลำดับแรกๆคุณถือว่าตาถึงก็แล้วกันนะครับในส่วนของตัวราคาครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดออกรถภายในเดือนนี้ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าจัดค่าโอนไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีแต่ถ้าเกิดถามอันว่าเอาอันแล้วถ้าเกิดพี่ไม่มีเครดิตล่ะถ้าเกิดไม่มีเครดิตอันฟรีค่าจัดค่าโอนให้เช่นเดียวกันครับแต่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทฟรีค่าจัดค่าโอนให้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวเงื่อนไขหรือว่าในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์ในส่วนต่างๆตรงนี้อันนี้เราต้องมาคุยกันหน้างานหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งหรือว่าเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ